ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของโสโปโปลาวยังมีเมืองหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยทัศนียภาพที่มีสีสันงดงามมีป่าสงวนอายุหลายพันปีพร้อมทางสัตว์ปาน,านานาพันธ์หลายชนิดซึ่งพรรครัฐบาลได้อำนาจการปกครองท้องถิ่นได้ทนุถนอมอนุรักษ์ภาษาไว้เมืองดังเก่าในมีซอว่าเมืองซอน เมืองซอนมีสถานที่ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศห่างจากเทศบาลแขวงหัวพันแขวงลำดับที่7ของโศปปลาวประมาณ1 2 0กิโลเมตรสามารถเข้าไปได้ในสองเส้นทางคือเส้นทางที่ 1. จากเทศบาลแขวงผ่านบ้านลองมาพาทีออกสู่ตัวเมืองและเส้นทางที่ 2. จากเทศบาลเมืองเฮียมออกสู่เทศบาลเมืองซอนระยะทางประมาณ50กิโลเมตร จวอยู่บ้านเฮามีคุบาจาักองค์นนองเดียวนเนาะออจั่วองเดียว<น>จั่วสามองค์เนาะก็ไปเข้าเฮี่ยนว่ะอยู่นี่โอ้เขา้าเขาคันเขาอยู่ใส่เขาปนคารวาสว่ะปนคาร์นาาคนคารวาสเนาะ ภาพภูมลิลำเนาของเมืองโซนนั้นเป็นทงหับเพียงขนาดโค้งใหญ่อ้อมหอบด้วยภูเขามีพุทธสถานตั้งอยู่จมดอยใจกลางเมืองซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ที่สง่าง,งดงามแสดงออกถึงความเจริญรุ่งเรืองและความีน้ำใจหัดแพงโอเพื้ออาลีของคนลาวทางศาสตร บอันมีรลายวิธีรลายเรียมโดยเฉพาะกันการปูฟินการละเมิดซื้อขายละม่วซุมเสียบยาสิทธิ์ให้ไปชีการนำขกงเมือพวกเขาและาการนั้นก็ยังมีการละเมิดส่วนเสื้อของบุคคลบุคีเหตุเธอปาะสนบางบุคคลที่บอกเข้าเตีอยตามเส้อทางเขา้าศาสนายิสู จำการให้ข้อมูลของท่านพันโทคำลาสุทธิดาหัวหน้ากองบัญชาการปกสเมืองซอนได้รายงานให้ฮูวว่าเมืองซ้อนประกอบด้วยฮากลุ่ม34บ้านมีพลเมืองทั้งหมด17,879คนเป็นเพชหญิง8 9 9 7คนประกอบด้วย4ีส่วนเผ่าใหญ่ได้แก่เผ่าลาไต้เผ่าเลามงเผ่าขมุและเผ่าอิวเมียนระชกรส่วนใหญ่แม่นเบาภาษาเลาไต้ซึ่งถือว่าเป็นภาษากลางของประเทศ ึงมนว่าเมืองซ่อนจะมีทําเลที่ตั้งยุคโบเขตผู้โดยห้างไก่สกลรีกแต่ก็เห็นได้ว่าการออกแบบองค์การจัดตั้งของหลัดและพื้นฐานโครงล่างของเมืองก็ได้มีความโดดเด่นงดงามสูงสว่างตาเป็นพิเศษซึ่งสร้างความประทับใจจื้อจำบ่งบอกว่านี่ก็คือเมืองซ่อนแขวงหัวพันนั่นเอง วัดนี้ก็มีคูบาอยู่วะวัดนีนมีคูบายอยู่สิกโมคุบาหากรสิกเอ่อตะกี้มีคูบาอยู่เนาะคูบาอยู่โอ้อันนี้บ้านนอ่ะเดิเน,น,นเนี่บ้านพุ่งซ่อุงเมืองซ่อนเนาะจังนี้เป็นไก่ปะเมือ,มองซ่อนป,ประมาณสบายลักเนาะเออกับเจิเเนเนอะ วั่าพุทธศาส,สนาถือว่ามีบทบาทที่สดคลองกับขนบธ,ธรรมเนียมและผูกพันกับวัฒนธรรมฮิตของประเพณีของสังคมลาวมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษสิ่งที่เหตให้คนลาวลงลืมบ่ใดโดยเฉพาะแม่นการมีบทบาทต่อการรักษาไดซึ่งภาษาบาลีสันสกฤตและหนังสือผูกธรรลาว หนังสือต่งตงางๆเหล่านี้ถือว่าได้เป็นต้นแบบให้แก่คนเสื้อสัตว์ล่าได้มีคำศัพท์ภาษาเวาและมีภาษาเขียนที่สมบูรณ์เป็นของตัวเองจนเท็ดให้ลากได้กลายเป็นสัตวหนึ่งของโลกที่มีเอกรากษอธิปไตยยังรบถทวนตราบถึงทุกวันนี้ Ô kiếm hết đã. Man bóng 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 hết bóng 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 จากเมืองเฮียมหาเมืองซ่อนซึ่งมีความยาวประมาณ50กิโลเมตรปัจจุบันเป็นเส้นทางลัดอย่างขอนกีด1ส่วนสเรียบตามสายทางในยามคอยคำลงแรงท่านจะมักพบเห็นผู้คนที่ลงปฏิบัติเบียดงานจากให้หนาหัวสวนซึ่งกำลังหันหน้ากับสู้งานสารจนเฮ็ดให้เหาได้ระลนึกย้อนไปถึงอดีตความหลังเมื่อประมาณศ้าหา30ปีก่อนซึ่งท่านผู้สมหลายๆคนก็อาจจะเคยผ่านจุดนี้มาแล้วเ่นกัน อกจากเมืองซ่อนจะมีความอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยปาดงต้นไม้ใหญ่ที่ตึบหนาปูป่านานำหลายสนิดแล้วเมืองซ่อนยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลายแห่งที่มีชื่อเสียงดังเช่นน้ำตกตัดลอยป่าสงวนน้ำแอดผู้เลยนักบุหานคดีสันนิษฐานว่าต้นไม้ใหญ่ในดงแห่งนี้มีอายุโบตามกว่า2,000ปี อาจจะเป็นเพราะมีประไม้อันอุดมสมบูรณ์หลายแหง่งจึงได้ส่งผลเหตให้อากาศในเขตเมืองอนได้มีความห้มเย็นหายใจสดชื่นสามารถอยู่ได้ในทุกฤดูการโดยเฉพาะในฤดูหอนบ่จำเป็นต้องติดแอร์บานก็นอนรับเย็นสบาย 喜欢。嗯嗯嗯 วิถีการดำรงชีวิตของสาวเมืองซอนส่วนใหญ่จะมักใช้ชีวิตที่ติดผ่านกับธรรมชาติตั้มพูกท่อไหมและมักทำมาหากินด้วยการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เพอปลูกผลผลิตทางด้านเกษตรกรรมแล้วนำส่งขายออกสู่ตลาดซึ่งในแต่ละปีจะเห็นเดว่าสามารถสร้างรายหับมาสู่ครอบครัวได้เป็นจำนวนลวงหลายสร้างความสุขและหอยยิ้มที่ภาคภูมิใจให้กันและกัน